อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะ ปังจะพาทุกคนไปที่ในเมืองกันค่ะ ปังอยากไปที่เขาน้อย แล้วก็จะไปเขากระดงนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นบริเวณที่หน้าค่ายทหารนะคะ เป็นที่มาของแผลเป็นแบบตรงคางของปังนะ ปังเคยรถล้มตอนอายุ สิบเก้า ปีค่ะทุกคน เข้ามาถึงตัววัดป่าเขาน้อยนะคะ ก็จะมีแผนที่ในการสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของบุรีรัมย์บอกทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นสถานที่เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบพวกปราสาทอะไรประมาณนี้นะคะ ปางชอบที่นี่นะคะ แล้วปางก็มาแบบไม่บ่อยมากนะคะ ปางมาครั้งแรกตอนที่ปางเรียนอยู่ม ห้านะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆอะผ่านบ่อย แล้วก็ชอบถามพ่อว่าอันนี้มันคืออะไรนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปังบอกว่าปังมือสั่นขาสั่นเพราะว่าปังเจองูมานะคะ ทุกคน น่าจะเป็นงูเจ้าที่ค่ะ ที่นี่นะคะเปิดให้สักการะทุกวันนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราต้องทำตามกฎปฏิบัติของเขาอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าที่ไหนๆนะคะ ทุกที่นะคะมีกฎของมันและเราก็ควรที่จะทำตามด้วยนะคะ ที่นี่นะคะก็คือตั้งแต่บันไดขั้นแรกนะคะ เราต้องถอดรองเท้าเดินนะคะ แล้วก็บริเวณเจดีย์นะคะ รอบๆก็จะมีประตูนะคะ เขาก็จะเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าเปิดแล้วก็ปิดด้วยนะคะ ที่นี่นะคะเป็นสถานที่สักการะนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เวลาคนต่างจังหวัดเข้ามานะคะ เขาจะชอบมาที่นี่นะคะ ทุกคน ปังมองว่าที่นี่นะคะ เป็นที่ที่แบบสวยที่หนึ่งเลยนะทุกคน เจดีย์เขาทำดีมาก แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ที่ข้างหลังด้วยนะคะ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณเจดีย์นะคะทุกคน ชื่อเจดีย์วัดป่าเขาน้อยนะคะ บริเวณวัดจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องสาวขึ้นไปสักการะนะคะทุกคน วัดจะอยู่บริเวณตรงนู้นนะคะ จะเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณเจดีย์ค่ะ ที่นี่คือวัดป่าเขาน้อยบุรีรัมย์นะคะทุกคน สามารถเข้าได้นะคะ บางครั้งเขาอาจจะแบบปิดไม่ให้เข้านะคะทุกคน ขึ้นมาแล้วต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ
ข้างบนสุดนะคะจะเป็นสถานที่สักการะนะคะ น้องปังจะเป็นคนเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปสักการะเนาะ ปังจะแบบถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ข้างหน้านะคะจะเป็นประตูหินนะคะ จะเป็นประตูหินแบบแกะสลักนะทุกคนสวยงามมากๆเลย ข้างในคือแบบสวยงามวิจิตรมากเลยนะคะ ปังก็เคยมาสักการะตอนที่ปังยังเป็นพุทธอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ปังทำไม่ได้แล้วเนาะ ตอนนี้นะคะปังจะพาทุกคนลงไปข้างล่างนะคะ ลงบันไดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวปังจะพาทุกคนนะคะ ไปชมกันค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของการเกิดของวัดที่นี่นะคะ ทุกคนก่อนจากสร้างเจดีย์แล้วก็เมื่อก่อนมันเป็นป่าที่เยอะมากๆนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเขากระโดงค่ะเลยเป็นที่มาของวัดป่าเขาน้อยนะคะ ทุกคน ถ้าขึ้นมาจากข้างบนนะคะ เราจะต้องลงบันไดไปนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างก็คือสามารถเดินอ้อมได้นะคะ คนที่ยังไม่ได้แบบถอดรองเท้าก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ พิพิธภัณฑ์นะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับปังนะตอนแรกปังคิดว่าสถานที่แบบนี้คนน่าจะไม่ค่อยมานะคะ แต่ว่าคนในพื้นที่แล้วก็เป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ชอบมาที่นี่เยอะเหมือนกันนะ ปังมาทีไรนะคะ คิดว่าบรรยากาศมันจะเงียบเหงา แต่ว่าก็มีคนอื่นแบบเดินแทรกเข้ามาเยอะเหมือนกันนะทุกคน ประมาณ ห้าหก คนได้นะคะ ที่เข้าออกจากที่นี่นะคะ พิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับที่นี่นะคะ ทุกคนจะเป็นวัดป่าเขาน้อยนะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งวัดเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจเชิงประวัติศาสตร์สามารถเดินเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็จะมีหนังสือแจกฟรีด้วยค่ะ แปะไว้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เกี่ยวกับเชิงประวัติศาสตร์นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ที่วัดป่าเขาน้อยค่ะ พิพิธภัณฑ์น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ เขาทำค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบเที่ยวแบบเกี่ยวกับเชิงประวัติศาสตร์นะคะ ชอบนะคะ ก็ลองมาที่นี่ได้นะคะ ทุกคน น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ปางก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย แล้วก็เดินดูไปด้วยนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับวัด แล้วก็จะมี ความรู้มากมายสอดแทรกเยอะมากมายนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่ของวัดป่าเขาน้อยนะคะ จะเป็นพื้นที่ของวัดป่าทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเป็นสถานที่เก็บเห็ดได้ด้วยนะ เวลาแบบหน้าเห็ดนะคะ คนก็จะชอบมาที่นี่ค่ะ วัดก็จะมีพื้นที่สำหรับการจอดรถให้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีหน้าจอนะคะ ก็จะบรรยายเกี่ยวกับวัดป่าเขาน้อยนะคะ ทุกคนตั้งแต่เริ่มก่อตั้งนะคะ เป็นที่มาที่ไปยังไงนะคะ ก็จะมีบอกไว้หมดเลยค่ะ แล้วก็ ปางนะคะมีเรื่องที่จะแจ้งพี่ๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คือสิ้นปีนี้นะคะ ปางจะไปหาย่าที่พิษณุโลกนะคะ เพื่อนๆก็รอชมคลิปสนุกๆจากปางได้เลยนะคะ ปางไม่ได้กลับหาย่านะคะ ตั้งแต่ปางอยู่ป ห้า นะคะ เพื่อนๆรวมๆแล้วก็ สิบสอง ปีแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็พ่อก็คิดถึงแม่ของเขามากๆนะคะ ปางอยากพาพ่อไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าเราไม่มีโอกาสนะคะ แต่ว่ารอบนี้มันเหมาะเจาะนะคะ แต่ว่าเรื่องตั๋วแล้วก็ต้องไปดูอีกทีนะคะว่าจะเต็มหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาปีใหม่ด้วยนะคะ ปางคิดว่าน่าจะ confirm นะคะ น่าจะได้ไปเพราะว่าเราหยุดตอนวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ทุกคน แล้วก็เงินก็น่าจะพออยู่นะ เราแบบต้องคิดเผื่ออนาคตนะว่าเรากลับมาแล้วเราจะอยู่ยังไงนะคะ เราอาจจะไปประมาณสัก สามสี่ วันนะคะ แต่ว่าก่อนเข้าดาวนะคะ ปางจะกลับมาที่บุรีรัมย์นะคะ แต่จะไปหาย่าก่อนเพราะว่าไม่ได้เจอเขานานมากๆแล้วนะคะ ปางเวลาเจอคนที่แบบแก่ๆนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายเงี้ยปางจะรักมากๆนะ เพราะว่า ปางไม่มีตากับยายนะ ตั้งแต่เกิดมาคือยายก็เสียไปตั้งแต่ปางแบบอายุหนึ่งขวบ แต่ว่าตาน่ะเสียไปตั้งแต่แม่ปางเด็กๆแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ปางเป็นลูกคนสุดท้องนะคะ ทุกคน แม่ปางเป็นลูกคนที่เจ็ดของยายนะคะ แม่ยายกับ ยายกับย่านะคะ คือมีลูกเท่ากันเลยนะคะ ฝั่งย่าก็เจ็ดคน ฝั่งยายก็เจ็ดคนนะทุกคน แต่ญาติพี่น้องของฝั่งพ่อก็แบบนิสัยดีกันทุกคนเลยนะคะ เรากลับจากวัดป่าเขาน้อยนะคะ เราก็จะมาที่เขากระโดงกันต่อนะ แต่ว่ารอบนี้ปังไม่ได้ขึ้นไปบน ภูเขานะคะ เพราะว่าเราก็จะเที่ยวแค่ตรงปากปล่องภูเขาไฟค่ะทุกคน จริงๆไม่มีหมวกกันน็อกนะเขาก็ให้ขึ้นได้นะ แต่ว่าปังว่ามีอ่ะมันจะปลอดภัยมากกว่านะคะ ทุกคน เราขึ้นมาได้แบบสบายใจเนาะ แบบเรามีแบบหมวกกันน็อกนะคะ ทุกคน คือขับรถบนถนนนะมันควรที่จะใส่หมวกกันน็อกนะคะ ไม่งั้นมันจะอันตรายมากเลย ตรงนี้นะคะที่เราจอดอยู่จะเป็นบริเวณปากปล่องภูเขาไฟนะคะ ทุกคน ปางเคยมาเขากระโดงอ่ะนับไม่ถ้วนแต่ว่ามาที่นี่อ่ะน้อยนะคะ มันจะอยู่ตรงบริเวณก่อนขึ้นเขานะทุกคน สะพานนี้มันจะเป็นสะพานแขวนนะคะ ปางไม่ค่อยแบบอยากจะเดินนะ เพราะว่ากลัวความสูงมากๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะคะเพื่อนๆ บริเวณตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนมันดีมากนะคะ แต่ว่ามันก็เริ่มแบบผุพังไปตามกาลเวลานะคะ แต่ว่าเขาก็บูรณะแบบเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากแล้วเขาจะทำเป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ ปัจจุบันคือดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะ จะมีที่เดินเยอะนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเหมือนกันค่ะ แนะนำพี่ๆนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่เคยแบบมาเที่ยวที่เขากระโดงลองมาเที่ยวดูนะคะ แล้วเพื่อนๆจะติดใจค่ะ ที่นี่สวยแล้วก็บรรยากาศดีนะคะ มาช่วงแบบบ่ายๆนะคะ มันก็จะแบบไม่ร้อนนะคะ วิดีโอตรงนี้นะคะ จะเป็นวิดีโอที่น้องสาวปางเดินไปถ่ายให้ชมนะคะ ก็จะถ่ายแบบเป็นมุมเป็นมุมนะคะ เผื่อเพื่อนๆแบบสนใจเนาะ บางคนอาจจะไม่เคยมานะคะ แล้วก็อยากจะมาก็ลองดูคลิปวิดีโอปางนะคะ ไว้ดูนะ ว่ามาแล้วจะมาถ่ายรูปจุดไหนดีนะคะ คนนี้นะน้องสาวนะทุกคนไม่ใช่น้องชาย แต่ว่าน้องแค่ชอบตัดผมสั้นเฉยๆ เพราะว่าน้องอ่ะบอกว่ามันร้อนนะคะ เนี่ยทุกคนมันเป็นที่เดินดีมากเลยนะ เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ ทุกคนสวยมากนะคะ แล้วเขาก็ทำแบบค่อนข้างดีเลยแหละ แล้วก็มีป้ายเตือนเยอะเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆที่มาก็จะเห็นแบบได้อย่างชัดเจนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะลงเขากันแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราจะไปตลาดนัดกันต่อนะคะ จะเป็นตลาดนัดสี่แยกภัทรนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมวิดีโอแบบบางอย่างนะทุกคน มันเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์ก็จะเป็นตลาดนัดคลองถมหนองแปบนะคะ แล้วก็จะเป็นสี่แยกกระสังแล้วก็ภัทรนะคะ ในเมืองบุรีรัมย์มีแค่สามตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ทุกคน แต่ว่าส่วนมากอะหนองแปบปางจะไม่ค่อยได้ไปเพราะว่ามันอยู่ข้างในเมืองนะคะ แล้วรถมันวิ่งเยอะแล้วมันอันตรายค่ะ ปางเลยเลือกที่จะไม่ไปนะคะ ก็จะไปแค่ตลาดนัดสี่แยกภัทรมากกว่าค่ะ เพราะมันเป็นทางผ่านเราด้วยนะคะ ออกจากเขากระโดงมานิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นสี่แยกภัทรนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมือเลยค่ะ ทุกคนก็จะเป็นตลาดนัดสี่แยกภัทรนะคะ มันจะมีชื่อเรียกของมันอยู่แต่ว่าปางไม่รู้ว่ามันคือชื่ออะไร แต่ว่าจะชอบเรียกว่าสี่แยกภัทรนะคะ เราเข้าไปนะคะ วันนี้นะคะ เราไปประมาณช่วงสามบ่ายสามโมงนะคะ ทุกคนบ่ายสามโมงก็คือตลาดก็จะใหญ่มากแล้วนะคะ แต่ถ้าว่าไปช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะตลาดนัดกำลังเริ่มเริ่มตั้งกันนะคะตลาดมันน่าเดินมากๆนะคะ ทุกคนบางคนอาจจะชอบแบบที่อื่นก็ได้นะ แบบเดินห้างอะไรเงี้ยแต่ว่าปางชอบเดินตลาดแล้วของมันถูกแล้วเราก็ได้อุดหนุนแบบพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันเองนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปในห้างนะคะ เราก็จะแบบอุดหนุนเจ้าสัวนะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นแบบตลาดนัดเราก็จะอุดหนุนชาวบ้านด้วยกันเองนะคะ ปางอาจจะขอดูตรงโซนเสื้อผ้าก่อนนะคะ คืออยากได้เสื้อผ้าทำงานนะคะ ทุกคนก็จะเดินเดินดูนะคะ แต่ว่ามันไม่มีที่ถูกใจปางเลยไม่ได้ซื้อนะคะแล้วก็เดินจากโซนเสื้อผ้าเสร็จนะคะ ปังก็จะไปเดินทางฝั่งกับข้าวนะคะ จะซื้อกับข้าวกลับบ้านนะคะ ทุกคนอยากได้แบบพวกผักนะคะ เพราะว่าพวกผักแถวตลาดนะมันจะถูกนะคะ แต่ว่าแถวบ้านมันจะขายแพงนะคะ เพราะว่าเอามาจากตลาดกันค่ะ พวกผักกับข้าวแล้วก็ของกินมีเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถเลือกซื้อได้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะเริ่มมีแบบสแกนกันแล้วนะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องพกเงินสดนะคะ ตรงนี้นะคะปังซื้อแบบกระชายไปแล้วก็เป็นผักบุ้งนะคะ เพราะว่าจะไปทำน้ำยาขนมจีนกันนะคะ วันนั้นปังทำขนมจีนกันเนาะทุกคน แล้วก็เดินดูปลาทูต่อนะทุกคนปลาทูอ่ะมันมีแบบให้เลือกแบบหลายราคาเลยนะยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า แล้วก็ห้าสิบนะคะ แล้วก็โซนผักก็มีแต่ผักสดๆเลยนะทุกคน ตรงนี้นะปังได้ฟักทองไปหนึ่งหัวนะ เขาเรียกว่าอะไรหนึ่งซีกสิทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นหัวเนาะ สามสิบบาทนะคะ ก็โอเคเลยแหละ ได้แกงแบบหม้อหนึ่งเลย ตรงนี้ก็จะได้เป็นพริกแห้งแล้วก็เป็นพริกผงนะคะ แถวบ้านนะขายแพงนะทุกคนถุงละห้าถุงละสิบแต่แบบได้นิดเดียวนะคะ นี่ถุงละยี่สิบได้เยอะนะคะ ไก่อบน้ำผึ้งปังซื้อไปนะคะหนึ่งกล่องนะคะห้าสิบห้าบาทค่ะ ก็โอเคนะคะ พอกินได้ ราคาแบบไม่ได้แรงมากนะคะ ปลาทูนะคะ ราคาโอเคเลย แล้วก็สมเหตุสมผลนะคะยี่สิบบาทปังได้ไปสองเข่งนะคะ แล้วก็เป็นพริกแกงค่ะ เป็นพริกแกงตำมือนะคะ ก็คือถุงละสิบบาทได้ไปสองถุงก็ยี่สิบบาทนะคะ เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ